ค้าหัวใสก็เริ่มแผนต่อไป ให้ลูกน้องประกาศเลย พรุ่งนี้ ซื้ออีก 50,000 บาท ทีนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วครับชาวบ้าน แห่ตะเวนกันไปหา อันนี้ก็คล้ายกับการซื้อขายคริปโต ที่ราคามันพุ่งพรวดพรวดพรวดแตะฟ้าเลย เมื่อตะเวนหาจนทั่วแล้ว ลิงมีน้อยเต็มทน หลายวันผ่านไป พ่อค้าก็หัวใสวางแผนต่อ เอาขึ้นราคาเลย จาก 50,000 เป็น 150,000 บาท ชาวบ้านก็บอกโอ้ลิงไปตะเวนหามาหมดแล้วแหละ ทั่วจะทำยังไง ถึงจะได้ ลิงมาขายให้ตัวละ 150,000 บาท พ่อค้าก็แจ้งว่าเอ้ย ไม่มีใครซื้อลิงเดี๋ยวผมเข้าเมืองก่อนนะไปติดต่อธุรกิจ7 วันเดี๋ยวผมกลับมา พอพ่อค้าไป 2-3 วัน ลูกน้อง ก็ออกลาย เหมือนแมวไม่อยู่หนูร่าเริง ก็ไปแอบคุยกับชาวบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีว่าเนี่ย ผมดูแลลิงนี่ลำบากมากเลย ผมอยากแอบขายให้คนละตัว2 ตัวเพื่อแบ่งเบาภาระในการดูแลของผม ผมจะขายให้ตัวละ 100,000 บาท ไม่ต้องกังวลนะ พ่อค้าเขาไม่เคยนับลิงหรอก เมื่อพ่อค้าก็กลับมาจากในเมือง คุณก็ขายคืนเนี่ย 150,000 บาท กำไรเนาะๆ 50,000 บาท นี่คือ เหตุผลที่ว่า ความโลภมันบังตาและล่อใจก็คือ 50,000 บาท ชาวบ้านก็ ที่มีเงินก็เอาเงินมาซื้อไม่มีก็ไปหยิบยืมไปกู้เอาที่ไปจำนอง แห่กันไปแย่งซื้อลิงจากลูกน้องจนหมดกรง พอผ่านไป7 วัน พ่อค้ากับลูกน้องก็ไม่มา ชาวบ้านซื้อลิงมา ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเงินฟรีๆเข้าสำนวนสุภาษิตที่ว่าโลภมากแล้วลาภหาย อยู่ดีๆไม่มีอะไรฟรีๆหล่นมาจากฟ้าหรอก เมื่อความโลภมันบังตา ความอยากมั่งอยากมีอยากได้มันล่อใจความบรรลัย มันก็เกิดขึ้นในจิตใจของคนละโมบโลภมากอยากได้ไม่รู้จักหมดจักสิ้น เสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เหลือแต่ตัวล่อนจ้อนดังคำที่กล่าวว่า ความโลภ ทำให้เสียเงินทอง ความโลภ ทำให้มีหนี้สิน ความโลภทำให้หมดที่ทำกิน ดังนั้นแล้ว ความโลภทำให้สิ้นเนื้อประดาตัว